สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแพทตี้โพสต์ภาพนี้แดนถึงกับเข้ามาทักชาวเน็ตดักคอพบคนหวงหนึ่งอัตราวันที่ถี่ณช่วงนี้สำหรับคู่รักของแดนวรเวทดานุวงศ์กับนางเอกสาวแพทตี้อังสุมาลินหลังเพิ่งควงกันไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดฝ่ายชายรวมถึงภาพคู่ที่รอคอยหลังไม่ได้เห็นมานานบวกกับแคปชั่นและคอมเมนต์หยอดต่างๆจนแฟนคลับอดแซวไม่ไหวล่าสุดมีเรื่องให้แฟนๆได้ร้องแหมกันอีกแล้วเมื่อสาวแพทตี้ได้โพสต์ภาพถอดเสื้อโชว์ไหล่เบาๆพร้อมอีโมจิงานนี้หนุ่มแดนรีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงเฮ้ยเป็นห่วงว่าร้อนเหรอคะอยากได้แฟนไปเป่าไหมทำเอาชาวเน็ตเขามาดักคอแซวกันใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมีคนห่วงหนึ่งอัตราค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหึงแรงแล้วหนึ่งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแฟนที่แปลว่าพี่แดนหรือพัดลมคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีความห่วงตะลักคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าห่วงก็บอกตรงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอากาศร้อนหรือคลั่งรักเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ